สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะอ่ะ แฟนคลับขอมาอยากรู้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีคู่ทวินเฟรมไหม แล้วคู่ทวินเฟรมก็จะเป็นอย่างไรอ่า อ่ะ วันนี้เราก็มามาบอกเล่า มาบอกเล่าให้ฟังเนาะอืม จริงๆแล้วถามว่าลูกดวงแม่หมอเนี่ยเยอะแยะที่ดูมาเนี่ย เป็นลักษณะคู่ทวินเฟรมเยอะไหมก็เยอะค่ะ เยอะเยอะ คู่ทวินเฟรมจริงๆเราต้องบอกนะคู่เนี่ยมันมีมันมีหลากหลายประเภทนะ คู่กรรม คู่บุญ คู่ทวินเฟรม อ่า คู่อุบาท คู่อุปถัมภ์ คู่โซเมตมันมีเยอะแยะไปหมดเลย ส่วนใหญ่นะมันจะเกิดจากการที่คนสองคนเนี่ย ช่วงที่รักกันมากๆอ่าในภพหนึ่งเราก็ไปอธิษฐานร่วมกันว่า เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เราได้ครองคู่กันทุกชาติทุกภพ บางครั้งเนี่ยเวลาเราอธิษฐานเราก็ลืมอธิษฐานไปเนาะว่าขอให้ได้เกิดเป็นคู่บุญขอให้ได้เกิดเป็นคู่อุปถัมภ์และคู่บุญร่วมกัน เพราะเราแค่บอกว่าอธิษฐานว่าขอให้ได้ครองคู่กันทุกชาติทุกภพเนี่ย แต่ละชาติแต่ละภพบางทีความเป็นมนุษย์ อ่ามันมีการเผลอใจ ไปหาคู่โซเมตที่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวคู่ที่เผอิญไปช่วยเหลือกันในสักระยะหนึ่งอาจจะเกิดการครองคู่กันเจ็ดปีแปดปีก็แล้วแต่มันก็ต้องไปเจอเจอคู่เหล่านั้นก่อนจึงจะผ่านมาถึงคู่ทวินเฟรม แล้วบางคนเนี่ย ต่างต่างคนคนนึงไปสร้างบุญคนนึงไปสร้างกรรม แล้วอธิษฐานร่วมกันไว้อยู่พอมาจรเจอกันปุ๊บสีมันต่างกันน่ะมันก็กลายเป็นคู่กรรมไปเสีย อย่างเงี้ย ทีนี้เวลาที่คุณอธิษฐานเนี่ยนะคุณก็อธิษฐานว่าขอให้ได้เป็นคู่ บุญเป็นคู่ศีลร่วมกันเป็นคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เพราะคู่บุญกับคู่อุปถัมภ์นี่ไม่เหมือนกันนะคู่บุญอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขศีลเสมอกันเข้าใจกันแต่อาจจะไม่รวยก็ได้นะคะ คู่อุปถัมภ์อยู่ด้วยกันแล้วรวยแต่อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้ฉันไม่ได้รักคนเนี้ย แต่อยู่กับคนนี้ฉันรวยรวย ก็ตาจำต้องอยู่เออแต่ถ้าเป็นคู่กรรมอยู่ด้วยกันแล้วก็มันก็มีแต่วิบากกรรมค่ะทะเลาะกันคู่อุบาทนี่โอ้โหสร้างเรื่องกัน อ่าให้ร้ายกัน ทะเลาะกันตบตีกัน ชิงชังกันเครียดแค้นกัน มันก็จะมีคู่หลายแบบดังนั้นเวลาที่ ความรักเนี่ยความรักมันเป็นสิ่งสวยงามนะแต่มันต้องเป็นรักที่ไม่ใช่ไม่ใช่การครอบครองหวังจะได้ หวังต้องการเพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเพราะถ้าอย่างนั้นมันคือความเห็นแก่ตัวมันคือความรักตัวเองไม่ใช่ความรักอีกคนนึง รักที่แท้จริงเนี่ยคือการการการให้เนาะการให้อ่าทีนี้ ถามว่า คู่ทวินเฟรมก็คือคู่ที่อธิษฐานอย่างนี้แหละค่ะร่วมกันมาทุกชาติทุกภพ เป็นดวงวิญญาณที่ อ่าเขาเรียกว่ายังไงอะ เจริญเติบโต อ่าเรียนรู้จิต เข้าอกเข้าใจจิต จิตสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง เหนียวแน่นแทบจะเป็นดวงจิตดวงเดียวกันเลยก็ได้ คือบางทีเรามองหน้าใครคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับคนนี้จังเลยอะ เราไม่ต้องพูดเยอะอะ เราก็รู้สึกว่าเขาเข้าใจเรา และเราก็เข้าใจเขา มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรต่อกัน อืมมันเป็นความรู้สึกที่ผูกพันทางจิต ที่สำคัญคู่ทวินเฟรมเนี่ย เขาจะสามารถที่จะสื่อสารทางโทรจิตกันได้นะ ฉันกำลังทุกข์ฉันกำลังคิดถึงเธอมากมากอีกฝั่งหนึ่งจะรับรู้ได้ว่าคนเนี้ยกำลังคิดถึงเราอยู่หรือคนเนี้ยกำลังกำลังทุกข์ระทมขมขื่น ลักษณะคู่ทวินเฟรมเนี่ยอ่าอาการที่จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเจอหน้าเขาปั๊บเนี่ยเอ้ยเหมือนรู้จักกันมาทั้งชีวิตเลยอะ คุ้นเคยผูกพัน เวลาบางทีมองมองเขาแล้วรู้สึก รู้สึกเหมือนเหมือนกับมองเห็นตัวเองอยู่ ยังไงก็ไม่รู้บางคนมองมองเข้าไปรู้สึกน้ำตาไหล น้ำตาไหลไม่รู้สึกตัวอาจจะเป็นเพราะว่าฉันเจอแล้วอะ แต่ในที่สุดเราก็ได้เจอเจอกันอะ แต่คนอาจจะยังไม่รู้สึกณเวลานั้นเพียงแต่แค่รู้สึกว่าทำไมฉันต้องน้ำตาไหล ทำไมฉันจะต้องปลื้มปีติทำไมฉันจะต้องมีความรู้สึกมากมายอยู่ข้างในที่มันอธิบายไม่ได้ อันนี้สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะส่วนใหญ่จะเจอเจอคู่ทวินเฟรม อ่ามีความรู้สึกผูกพัน ลึก แบบไม่สามารถอธิบายหาคำตอบได้ ชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่คนสองคนได้มาเจอเจอกัน จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิด เปลี่ยนแปลงในเรื่องของฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้เพราะคู่ทวินเฟรมอาจจะเป็นคู่ที่ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอะไม่ว่าจะในเรื่องของ อ่าฐานะ ถิ่นฐาน ยศถาบรรดาศักดิ์ อายุวัยศาสนาได้หมดแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ขวางกั้นหรือปิดกั้น ปิดกั้นเขาได้เลยโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยคุณคุณจะมีองค์มีภาระหน้าที่อยู่ การจะ ผ่านบททดสอบขององค์อะ ขององค์ของคุณอะ ว่าคุณครองรักกันจริงหรือเปล่าคุณแน่วแน่มุ่งมั่นตามคำอธิษฐานจริงหรือเปล่าโอ้ บททดสอบเนี่ยหนักหน่วงมากนะคะ <laughs> ต้องบอกไว้เลย จะมีแรงดึงดูดต่อกันอย่างมากในขณะเดียวกันแรงผลักก็เยอะ เออแรงผลักก็เยอะนะ ความรู้สึกมันจะเป็นลักษณะบททดสอบที่ปลุกจิต ปลุกต่างฝ่ายให้ตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมาให้เข้าใจถึงคำว่ารักที่แท้จริงนั้นคืออะไร การรอคอยคืออะไร การทดสอบคืออะไร อืม มันเหมือนกับ วิญญาณเก่าสองดวงอะมาเจอเจอกันองค์นำพามาให้เจอเจอกัน มันถึงเวลาที่ คนสองคนดวงจิตสองดวงจิตจะมารวมกันเป็นดวงจิตเดียว วิญญาณที่มาเจอเจอกันน่ะ มันจะเป็นวิญญาณที่ อ่า อยู่ด้วยแล้วรู้สึก รู้สึกสบายใจอะ รู้สึกฉันไม่ต้องการเรียกร้องอะไรมาก คนที่มีกากากากบาทกลางฝ่ามือนะ เวลาเจอรักเนี่ย เวลาเจอรักคนอื่นนะ จะ จะไม่ได้รักง่ายๆอะค่ะ จะรักคนยาก แต่ถ้าคู่คนนั้นเป็นคนของคุณอะ คุณจะรู้สึกเห็นตัวตนอะไรในตัวเขาอะ มันจะรัก มันจะผูกพันอยู่ข้างใน ความสัมพันธ์ในชีวิตนะ มันจะไม่ได้ราบรื่นเหมือนปูด้วยกลีบกุหลาบ มันจะมีบททดสอบที่หนักหน่วงสำหรับคุณ ประเดี๋ยวก็ดีดออกจากกัน พอดีดออกจากกันไปเสร็จนะ มันจะไม่สามารถดีดออกจากกันโดยเบ็ดเสร็จ เหมือนกันดีดออกจากกันต่างคนต่างไปเจอบททดสอบของชีวิต อ่า เพื่อทดสอบจิตของคุณทั้งสองคนว่า มั่นคงต่อกันขนาดไหน มั่นคงต่อกันขนาดไหนนะ ทนรอคอยกันได้หรือเปล่า อืม อันนี้ที่สุดแล้วคนสองคนก็จะถูกดูดเข้ามา ในขณะที่คุณเจอคู่ทวินเฟรมแล้วเนี่ย อยู่ในช่วงบททดสอบชีวิตรักชีวิตความสัมพันธ์ความมั่นคงทางจิตเนี่ย มันจะอาจจะมีบุคคลอื่นที่เข้ามาในความสัมพันธ์ แต่เชื่อไหมว่าคนอื่นๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะ จะไม่สามารถที่จะ อืม ที่จะเข้ามาถึงในชีวิตของคุณได้ ที่สุดแล้วจะถูกดีดออกไปหมดเลย มันจะเหลืออีตาคนเนี้ย หรือแม่นางคนเนี้ย คนเดียว ที่ยังไง ยังไงก็ดีดออกไปไม่ได้ จะกี่สิบปีก็ต้องกลับเข้ามาใน ในชีวิต คนที่จะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ก่อนที่จะเจอคู่ทวินเฟรมนะ คุณจะต้องผ่าน อ่า คู่กรรมมาก่อน คู่ทดสอบมาก่อน คุณจะต้องผ่าน soulmate มาก่อน soulmate คู่ที่ อ่า เจอกัน เพียงชั่วคราว หรือเคยเกื้อหนุนอุปถัมภ์มาชั่วคราว แล้วจะอยู่ไม่นาน อยู่ให้คุณทุกข์ อยู่ให้คุณเรียนรู้จิตของตัวเอง เมื่อผ่านคู่กรรมหมดแล้วอะ คู่ soulmate หมดไปแล้วเนี่ย คู่ twin flame ของคุณเนี่ย จึงจะเข้ามาหาคุณได้ เจอเจอคู่ คู่ อ่า คู่ twin flame แล้วอะ ก็ยังเจอเจอบททดสอบแห่งความรักมั่นคงอีกนะ เวลาที่คุณเจอคู่กรรมก่อนหน้านั้น มันเป็นการขัดเกลาจิตวิญญาณของทั้งสองฝั่งนะคะ ให้สะอาด ให้เรียนรู้จิตของตนเองอย่างแท้จริง ให้เรียนรู้คำว่ารักแท้อย่างแท้จริงก่อนนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นยังไม่รู้รักหรอกคืออะไร เป็นวัยรุ่นอยู่ เออ ก็เจอรักไป คบไป เรียนรู้ไป ใช่บ้าง ไม่ใช่บ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง แต่ถ้าเจอคู่ทวินเฟรมแล้วมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ชีวิตมันจะ มันจะรู้สึกผูกพัน แล้วมันจะรู้สึกว่าไม่ว่าจะบททดสอบหนักหน่วงขนาดไหน ฉันก็จะรอคอยคนคนนี้ ต่อให้อยากจะดีดเขาออกยังไง มันก็จะดีดไม่ขาด ที่สุดแล้วมันก็จะมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ดูดคุณกับเขาเนี่ยเข้ามาหากันอยู่ดี Twin flame คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยคู่ twin flame จะมี sixth sense เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ปฏิบัติมาในระดับศีลเสมอกันน่ะ มักจะมีความฝันหรือนิมิต อ่า ก่อน เหมือนเหมือนกันนะคะ ฝัน ได้ใส่แหวนมั่น ที่นิ้วนาง ฝันว่างู งูสีขาวตัวใหญ่ๆมารัดตัวคุณอย่างแน่น แล้วคุณก็ปล่อยให้เขารัดอยู่อย่างนั้นน่ะนั่นแหละคู่คู่ twin flame คุณมาละ งูนี่คุณต้องดูด้วยนะ ถ้าเป็นงูสีอื่นนี่อย่างสีดำมานี่ไม่ใช่ละ สีดำนี่จะเต็มไปด้วยกิเลสนะ กิเลสความหึงหวงรักโลภโกรธหลงอยู่ข้างในเขาเรียกคู่กรรมละ สีดำสีแดงเนี่ยคู่กรรมมาละ แต่ถ้าเป็นสีทอง สีขาวแล้วเลื้อยมารัดรัดแบบคุณไม่ได้วิ่งหนี อ่าคุณไม่ได้ต่อสู้ คุณไม่ได้ฆ่ามัน คุณไม่ได้กระทืบมันนะคะ <laughs> คุณปล่อยให้มันรัดอยู่อย่างนั้นน่ะ นั่นแหละคู่ twin flame ของคุณ คู่ที่คุณรอคอยด้วยจิตวิญญาณ อ่า มักจะฝันถึงกัน มักจะฝันถึง ฝันถึงว่าฉันได้อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ได้เห็นหน้า เขาไม่ให้คุณเห็นหน้านะคะ เออ <laughs> เขาไม่ให้คุณเห็นหน้า เขาให้คุณตื่นเต้น ให้คุณอยากจะรู้ว่าคนนี้มันเป็นใคร แต่เมื่อคุณเจอแล้วอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย บุคลิก ฉันว่าต้องคนนี้แหละ หรือบางทีพอระยะเวลาใกล้จะถึงเนี่ย เขาจะมีนิมิตให้คุณเห็นหน้าได้ เห็นบุคลิกได้ว่าคือคนเนี้ย แล้วก็อาจจะมีสัญญาณบ่งบอกให้คุณว่าคุณจะเจอกับเขาในเหตุการณ์แบบไหน รูปแบบไหนด้วยนะคะ หลายๆคนเนี่ย มีคนรักเก่าในอดีต คนรักเก่าที่เป็นต่างภพภูมิในอดีตที่อยากจะมาครองคู่กับคุณ เพราะเขาเป็นคู่ twin flame ของคุณ แต่ เขาไม่ได้ลงมากับคุณไง ทีนี้ด้วยภพภูมิเนี้ยค่อนข้างจะพิเศษเนาะ ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาลงมาเบื้องล่างทำงานปราบอสูรกันหมดเนี่ย เปิดประตูมิติให้แต่ละภพภูมิมาลงมากันได้ บางคนเจอคู่ที่เป็นต่างภพภูมิ คุณสามารถที่จะสื่อถึงเขาได้ บางคนอาจจะพูดคุยกับเขาได้ด้วยซ้ำไป แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ เขาจะไปหาร่างมนุษย์ ร่างหนึ่งร่างที่สามารถที่จะเป็นตัวแทนของเขาได้ ลูกดวงแม่หมอมีหลายคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ ร่างคนเนี้ยจะมีเขาเรียกว่าอะไร จิตทั้งกายทั้งจิตเนี่ยที่ใกล้เคียงกับ คู่ของคุณในต่างภพภูมิที่เป็นคู่ twin flame ของคุณเนี่ยที่จะอาศัยร่างเนี่ยมาครองคู่กับคุณได้ เวลาคุณเห็นคู่ของคุณ จะมีเพียงคุณคนเดียวที่เห็นว่าหน้าตาเขาจะไม่เหมือนกัน เขาอาจจะมีสองหน้าอยู่ข้างในให้คุณเห็นนะ คุณจะเห็นได้ว่าคู่แท้ๆจริงๆของคุณข้างในหน้าตาจริงๆเป็นยังไง แต่มนุษย์คนอื่นๆเขาอาจจะเห็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คุณอาจจะเห็นได้ในลักษณะ สองหน้าได้นะคะ หรือบางทีคู่ twin flame ของคุณเขาอาจจะมาส่ง มาหาคู่ที่จะครองคู่กับคุณได้ที่เป็นคู่ twin flame อ่าต่อจากเขาได้อะให้กับคุณก็ได้นะคะเพื่อที่เขาจะได้ อ่า จะไปผุดจะไปเกิดจะไปพบผู้อื่นก็แล้วแต่ด้วยคู่ twin flame ค่ะคุณมันไม่สามารถดีดออกจากกันได้ง่ายๆนะโดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนที่มีคำมั่นหมายสัญญากันเอาไว้อธิษฐานร่วมกันเอาไว้ ได้ปฏิบัติพึงถึงจิตดวงวิญญาณจิตดวงเดียวกันเอาไว้อยู่มันจะไม่ได้ดีดออกจากกันง่ายๆจะต้องมีหาคนมาแทนที่ในขณะที่จะเป็นคู่ twin flame กับคุณได้ด้วย เอาแล้วถามว่าคนแทนเป็นยังไงล่ะคนแทนคนนั้นจะเป็นคนที่ไม่มีคู่ ไม่มีคู่กรรมหรืออธิษฐานไม่เอาคู่นะคะแล้วมาขอแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มาขอ จิตจิตไม่เอากายหยาบนี้ จิตนี้เอาไว้ทำสำหรับเพื่อช่วยเหลือผู้คนใครก็ได้ แล้วแต่เขาอธิษฐานจะช่วยเรื่องความรักช่วยเรื่องทางธรรมช่วยอะไรก็แล้วแต่เขาจะหาดวงจิตร่างกายแบบเนี้ย อ่ากายสังขารแบบเนี้ยค่ะที่มาอาศัยร่างนี้อยู่แล้วทำให้ เขาสามารถที่จะหลุดพ้นพันธนาการตรงนี้ได้ขณะเดียวกันคุณก็จะได้คู่ twin flame ที่เป็นคู่ของคุณต่อเนื่องกันไป ได้นะคะ ฟังดูมันโอเวอร์เนาะแต่ห้าลูกดวงแม่หมอมีหลายคนเป็นแบบนี้ค่ะมีเยอะถ้าคุณมีคู่ twin ละ twin flame ลักษณะแบบที่แม่หมอบอกแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอพูดได้ คู่ twin flame ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีแผลใจที่คล้ายๆกัน อกหักรักร้าวมาเหมือนเหมือนกันดังนั้นจะเข้าใจกันและกันนะคะไม่ต้องพูดกันเยอะมีภารกิจในชีวิต มีภารกิจในชีวิตที่เหมือนเหมือนกัน ลงมาทำหน้าที่ด้วยกันก็ได้ อาจจะเป็น ผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ แล้วอาจจะมาปฏิบัติภารกิจร่วมกันในทางธรรมก็ดี ในทางโลกมนุษย์ก็ดีในทางปราบอสูรก็ได้ในทางปกครองผู้คนก็แล้วแต่นะคะ แต่จะมีภารกิจที่คล้ายๆกันจะเป็นผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเหมือนเหมือนกัน ต่างคนต่างจะเป็นผู้ที่ เป็นผู้นำเป็นผู้นำในเรื่องของจิตวิญญาณ ได้ถ้าใครที่คู่ twin flame เป็นผู้นำในเรื่องของจิตวิญญาณ มันก็จะเกิดแรงปะทะกันได้เช่นเดียวกันเนาะ มันก็เหมือนต่างคนต่างมีพลังบวกร่วมกันอะมาอยู่ด้วยกันนะคะ ดังนั้น ด้วยแรงปะทะเนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะทำให้เกิดแรงดีดออกจากกัน คือช่วงที่จะต้องพลัดพรากจากกันออกไปอ่ะเพราะต่างคนอาจจะต่างถือพลังของตัวเองอยู่ไง เออฉันมีพลังฉันมีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะด้วยติดติดอยู่ในภาระตรงนั้นนะ จนลืมคำมั่นสัญญาของจิตวิญญาณความเป็นคู่เขาก็จะผลักคุณออกไป ให้ตัดขาดจากกัน แล้ว ให้เติบโตให้จิตวิญญาณมีการเติบโตให้ผ่านความเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่ เมื่อคู่ twin flame กลับเข้ามาปุ๊บคุณผ่านความเป็นผู้ใหญ่จิตผ่านความเป็นผู้ใหญ่ตรงนั้นมาแล้วอะ <laughs> คุณก็จะเข้าใจเขาอะค่ะ ก็จะไม่ได้มามายึดแบบในเรื่องของพลัง ในเรื่องของจิต ในเรื่องของหน้าที่จนเกินไปนะคะ ก็จะเข้าใจว่าอ๋อ คนคนนี้แหละ คือคนที่มาเสริมหน้าที่ของเรา มาปฏิบัติร่วมกัน ก่อนหน้านั้นคุณอยากจะมีความรู้สึกมีหน้าที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่จะมีต้องมีใคร แต่เขาไปคู่ twin flame ที่คุณอธิษฐานร่วมกับเขามาน่ะ <laughs> คุณจะไปดีดเขาออกเฉยๆไม่ได้ นอกจากถ้าคนสองคนไม่อยากจะครองคู่กันแล้ว ไม่อยากจะเป็นคู่ twin flame กันแล้วอะคุณจะต้องไปอธิษฐานกับองค์ใหญ่ องค์ปฐมพรหม อืม องค์ปฐมพรหมนะคะ จะเป็น อ่า องค์พระพิฆเนศ องค์ชายองค์หญิงนะ องค์ชายองค์หญิงก็องค์ชายอังไฮยองค์หญิงนาจาเนาะ อ่า หรือองค์ อ่า พระพุทธชินราช อันนี้เป็นองค์ปฐมพรหมทั้งสามนะ คุณจะต้องไปอธิษฐานต่อหน้าองค์ใหญ่ วัดไหนก็ได้ จุดธูปสามสิบหกดอกที่หน้าหิ้งพระนะคะ ถ้าในวัดก็ไปใส่กระถางนะ ห้ามปักลงดินนะคะ <laughs> ปักลงดินไม่ได้นะ คุณจะเรียกผีเรียกวิญญาณเอา อ่า มีกระถางธูปมีโต๊ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยนะคะ แล้วการอธิษฐานต้องไปอธิษฐานคู่กันนะคะ ไปคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องไปคู่กันว่าขอยุติการเป็นคู่ twin flame เพื่อที่จะต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองอันนี้ได้ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะผูกกันไปเรื่อยๆนะคะ ความรักของคุณน่ะ อ่า มันไม่ใช่รักแบบธรรมดาธรรมดา มันเป็นรักที่ เอ่อ ระดับ ระดับมิติ ระดับจิต ระดับจักรวาลอะรักบางคู่เนี่ยเป็นบริวารเอกของข้างบนลงมา เออเฮ้อ อย่างเงี้ย จิตระดับสูงเนาะ ไม่ใช่รักแบบธรรมดา รักเป็น อ่า ภารกิจ ภารกิจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของจิตวิญญาณร่วมกันนะคะ เอ่อ ทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะ เท่าที่แม่หมอพูดมาเนี่ย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือดูจะหาคู่ยากยากเนาะแม่หมอ มันก็เจอคู่ทุกคนแหละค่ะ แม้คุณปฏิบัติบรรลุแล้วเจอคู่ไหมเจอคู่ คุณว่าพระอรหันต์เจอคู่ไหมเจอสิ พระอรหันต์มีคู่ twin flame ไหมมีสิ คุณก็ลองไปอ่านประวัติของพระอรหันต์ดู เขามี แต่เขาเลือกที่จะ ถ้าคุณปฏิบัติจนบรรลุแล้ว คุณเลือกที่จะอธิษฐานไม่เอาได้ค่ะ แต่ถ้ายังไม่บรรลุคุณต้องไปตามที่แม่หมอบอกอะไปจุดธูปขอร่วมกัน คู่ twin flame อาจจะอยู่คนละภพภูมิได้นะ เขาอาจจะเป็นนาคราช คุณอาจจะเป็นมนุษย์ เป็นเทพเทวดา แต่มันเป็นคู่ twin flame อยู่อะมันยังยินบ่วงที่ผูกกันอยู่ในเรื่องของจิตวิญญาณอยู่อะค่ะ ดังนั้นต้องไปอธิษฐานตรงนี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ปฏิบัติให้ถึงบรรลุถึงขั้นระดับอรหันต์ค่ะ ถ้าคุณปฏิบัติถึงอรหันต์ได้เมื่อไหร่เนี่ย คุณจะสามารถยุติความเป็นคู่ twin flame ของคุณได้ แล้วคู่ twin flame ของคุณเขาก็จะไปเจอเจอคู่ลำดับถัดไปของเขาเอง เอ่อ แล้วเราจะ จะรู้ได้ยังไงอ่ะแม่หมอว่าเราบรรลุอรหันต์เออเมื่อคุณบรรลุอรหันต์คุณจะรู้ได้เองแหละค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่บรรลุอรหันต์คุณจะไม่รู้ เพราะถ้าคุณบรรลุอรหันต์แล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาก็จะบอกให้คุณรู้เองนะคะว่าคุณบรรลุอรหันต์แล้ว คนที่บรรลุอรหันต์แล้วจะมองคนที่ยังไม่บรรลุได้ว่าอยู่ในขั้นไหน คนโสดาบันน่ะจะไปมองคนระดับบรรลุอรหันต์น่ะมองไม่ได้ แต่เมื่อคุณปฏิบัติถึงระดับอรหันต์แล้วคุณก็จะรู้ได้เอง เวลาปฏิบัติไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคะ ถ้าคุณอยากจะหลุดจากคู่ทวินเฟรมนะ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับการครองคู่ รู้สึกอยากจะหลุดพ้นแล้วนะสามารถทำตรงนี้ได้ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่มี คู่ทวินเฟรมที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะแล้วถ้าไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือล่ะ เอ่อ ถ้าไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บททดสอบก็อาจจะบางเบาลงมาหน่อย แต่ลักษณะก็ใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าบททดสอบของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่ใช่กากบาทกลางฝ่ามือก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่แต่ละคู่ค่ะ แต่จะไม่หนักหน่วง จะไม่หนักหน่วงในเรื่องของจิตวิญญาณหรือในเรื่องของภารกิจ อ่า เทียบเท่ากับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนาะ อ่ะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ คุณก็ไปพิจารณาตัวคุณเองและคู่ของคุณเองและทางเลือกชีวิตของคุณเองต่อจากนี้ละกันนะคะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ